ก่อนจะไปกันต่อนะคะ เราก็มาแวะ วัดสะปันกันหน่อยนะคะ ที่นี่มีจุดชมวิวที่สวยนะ เขาบอกเนาะ มันจะเห็นแบบลงไปเห็นนา เดี๋ยวเราค่อย เดินลงไป ตอนนี้เดี๋ยวเราขอมาไหว้พระกันก่อนนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยตอนที่เราขึ้นมาจะเห็นรถพวกออฟโรดอะไรอย่างนี้นะ มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้หลายคันเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขามีแบบว่า ให้กางเต็นท์ได้นะคะ คาดว่าจะแบบมากางเต็นท์แล้วก็หลังละสองร้อยบาทให้หย่อนกล่องนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป นมัสการ พระข้างใน นานๆจะได้มานะคะ มาถึงแล้วต้องมาไหว้กันสักหน่อย นี่นะคะ องค์พระประธานสวยเลยค่ะ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะคะ เดินไปดูวิวกันนะคะ พ่อไหนพาไปชมวิวหน่อยสิลูก อ้าว ข้าวโพดหกล้มชิดหนึ่ง นี่ค่ะ นี่บนวัดนะคะ แล้วก่อนนะก็จะมีนี่ จะมีพระพุทธรูปองค์ขาวนี่นะคะ จริงๆเรามองเห็น จากห้องพักของเราเมื่อวานที่เราไปพักนี่นะคะ นมัสการนะคะ ชื่อว่าพระชัยมงคลนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวตามข้าวโพดไปดูวิวเนี่ยค่ะ เห็นไหม เห็นวิวไหม โอ้ มุมนี้ก็สวยเนาะ เห็นแบบภูเขาเป็นสลับซับซ้อนเลย เดี๋ยวแม่ขอซูมนิดนึง อ่า เนี่ยค่ะ ถ้าเผื่อว่า เป็นหน้าที่แบบว่ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวอะค่ะ ตรงนี้จะเห็นแบบข้างล่างเราจะเห็นเป็นนา เนี่ยค่ะ ก็จะมีคนมากางเต็นท์เนี่ย นะคะ ขึ้นมากางเต็นท์ได้ ซึ่ง ตอนนี้มันประมาณจะเที่ยงแล้วอะค่ะ เขาก็เริ่มเก็บกันแล้ว อ่า ทางวัดก็คิดค่ากางเต็นท์หลังละสองร้อยอะค่ะ ก็น่าจะมาหาจุดกางกันได้เองเลย วิวดีงามนะคะที่นี่ <laughs> สวยมากเลย โอ้โห ทิวเขาดูสิคะ ข้าวโพดเห็นรีสอร์ทเราเปล่า เห็น เห็นแม่ก็เห็นแล้ว เดี๋ยวซูมนิดนึง ได้เท่านี้ แต่เดี๋ยวแม่จะชี้ให้ดู แม่จำได้นะ ตรงนั้น รีสอร์ทเราอยู่ตรงนั้น อืม โอ้ ภูเขาโอบล้อมหมดเลยค่ะ เห็นนะ เอาละค่ะ เนี่ยค่ะ ภูเขาล้อมข้างหน้าไปหมดเลยนะคะ อืม อ๋อ สะปันเป็นเมืองในหุบเขาที่ ยังกับเมืองในหมอกเลยอะค่ะ ตั้งแต่เช้าที่เรามา ตอนนี้หมอกหายไปหมดแล้ว โอเคค่ะ นี่จุดชมวิววัดสะปันนะคะ เอาละค่ะ จากวัดสะปันเรามาต่อกันที่ ที่ไหนคะข้าวโพดเดินไปนู่นแล้ว ไม่รอกันเลย ได้ยินเสียงไหมคะ น้ำตกค่ะ น้ำตกสะปัน ไป พ่อกับข้าวโพดรออยู่ตรงนั้นแล้ว โอ้ วันนี้อากาศดีแล้วก็ <laughs> ครึ้มฝน เราจะรอดไหม ดูก่อนว่าเราจะรอดไหม <laughs> มีของขายริมทางนิดหน่อยด้วยค่ะ ไปเดี๋ยวเดินไปขึ้นน้ำตกกัน น้ำตกสะปันค่ะ ไป เท่าที่แม่อ่านมานะคะ มีทั้งหมดสามชั้นเนาะ เขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ ยี่สิบ นาที <laughs> จริงไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูลองดู อ่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ที่เห็นอยู่เป็นบันไดนะคะ ดูขึ้นไม่ยาก ดูขึ้นไม่ยากไป เดี๋ยวไปด้วยด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เดินมานิดเดียวก็จะถึงจุดนี้นะคะ น้ำเยอะอยู่ ตรงนี้เป็น สี่จุดลงมาเลย สายสี่สายลงมาพร้อมกัน อืม เสียงก็ไป ไปกันต่อค่ะ ไปตามข้าวโพดไป ตะแกตะกี้แวะจุดแรก แต่ไม่เห็นมีป้ายเขียนเลยว่าชั้นที่หนึ่งหรืออะไร แต่ว่าก็มีทั้งหมดสามชั้นนะคะค่ะ ตรงนี้สะพานนะคะ มีสะพานข้ามน้ำตกด้วย อันนี้เป็นทางเหมือนเป็นทางน้ำไหลอะค่ะ ไปแล้วเดินต่อค่ะ อันนี้ก็เดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นต่อ <laughs> มันมีจริงๆไม่มีป้ายอะไรเลย แต่ว่ามีทางดีๆแบบนี้ก็คิดว่าน่าใช่แหละ ไป ข้างหน้าเป็นบันไดอีกแล้ว คาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นชั้นที่สองนะคะ ที่เราเดินมา เหนื่อยเหมือนกันค่ะ <laughs> มีทางขึ้นสูงอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอถ่ายรูป นี่ค่ะ น้ำเยอะอยู่นะคะ มาจากข้างบนตรงนั้นนะคะ ปึ๊บ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ แล้วก็ไปต่อ ที่นี่จะสังเกตเห็นว่ามีเหมือน มอสหรือตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขียวแบบต้องระวังลื่นนะคะเนี่ย แต่เราคงไม่เดินลงไปตรงนั้นเนาะ เดี๋ยวเราดูกันตรงนี้ เออ สวยอยู่ สวยอยู่เพราะน้ำเยอะ ออกจากชั้นที่สองมานะคะ เราก็ขึ้นมาที่ชั้นที่สามแบบนิดเดียวค่ะ ไม่ไกล มีทางเดินดีๆเรียบร้อยเลย นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่สามเราจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ สองสายอย่างนี้ ตกลงมาพร้อมกัน เดี๋ยวพาไปดู แต่ต้องเดินระวังนะคะ หน้าฝนแบบปลายฝนต้นหนาวแบบนี้เนาะ ตะไคร่เยอะเนาะ เห็นใช่ไหมคะ หินเขียวๆอะค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ มีนักท่องเที่ยวอยู่บางตา <laughs> วันนี้วันหยุดนะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่วันหยุดนะคะ วันธรรมดา